นักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมงานประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ งานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยเชื้อสายมอญสังขละบุรี ที่บริเวณลานพิธี หน้าเจดีย์พุทธคยา วัดวังวิเวการาม ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ประชาชนนักท่องเที่ยว นักเรียนนักศึกษา รวมกว่า 2,000 คน ร่วมงานประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ประจำปี 2567 ของชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านวังกะโดยงานวันนี้เริ่มด้วยการลากเรือสำเภาจำลองที่ทำจากไม้ไผ่ ซึ่งภายในบรรจุอาหารทั้งคาวหวานจำนวนทั้งหมด 9 อย่าง อย่างละ 1,000 ชิ้น ตามคติความเชื่อที่ทำสืบทอดกันมาแต่ครั้งอดีต นอกจากนั้นภายในเรือยังประดับตกแต่งด้วยตุงธง หลากสีหลายขนาด เพื่อประดับประดาให้เรือมีความสวยงาม ก่อนจะช่วยกันลากจูงเรือออกจากลานพิธี ไปยังบริเวณสามประสบ ด้านหลังเจดีย์พุทธคยา ซึ่งเป็นจุดที่มีแม่น้ำสำคัญทั้ง3สายของอำเภอสังขละบุรีไหลมาบรรจบกันประกอบไปด้วย แม่น้ำซองกะเลีย แม่น้ำรันตี และแม่น้ำบีคลี่ เป็นอันเสร็จสิ้นงานบุญลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเชื้อสายมอญสังขละบุรีในปีนี้สำหรับประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ชาวไทยรามันอำเภอสังขละบุรี จัดขึ้นเป็นเวลา 3 วัน ในช่วงวันขึ้น 14 ถึง 15 ค่ำและแรม 1 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบูชาเทวดาที่ปกปักรักษาในน้ำ ในป่าและบนบก อีกทั้งเพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมของคนมอญ ตลอดทั้งเป็นการเผยแพร่ประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ให้แก่ชุมชนประชาชน และนักท่องเที่ยว โดยกิจกรรมในงานจะมีการเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทั้ง 3 วัน โดยจะเตรียมงานดังนี้ก่อนถึงวันพิธีชาวบ้านจะร่วมกันเตรียมทำธงร่มและจัดเครื่องบูชาเรือต่างๆเพื่อถวายวัด และแบ่งงานให้หัวหน้าคุ้มต่างๆในหมู่บ้านรับไปให้ลูกบ้านช่วยกันทำเพื่อนำมาส่งที่วัด ผู้ชายส่วนหนึ่งจะมารวมกันที่วัดวังวิเวการามเพื่อสร้างเรือจากไม้ไผ่ประดับตกแต่งด้วยกระดาษหลากสีในยามหัวค่ำจนถึงเช้ามืดของวันขึ้น 15 ค่ำชาวบ้านจะทยอยพากันนำธงหลากสีตุงร่มกระดาษมาประดับตกแต่งเรือและบริเวณประรำพิธีอย่างเนืองแน่นพร้อมนำเครื่องเซ่นไหว้เช่นกล้วยอ้อยขนมข้าวสุกดอกไม้ไปวางไว้ในลำเรือก่อนจะจุดเทียนอธิษฐานให้สิ่งไม่ดีและเคราะห์ร้ายต่างๆไปให้พ้นจากชีวิตตนและรับฟังบทสวดอิติปิโส 108 จบและบทสวดสะเดาะเคราะห์จากภิกษุสงฆ์เมื่อถึงวันแรม1ค่ำชาวบ้านมารวมตัวกันตั้งเป็นขบวนแห่มีปล่อยโคมลอยเล็กใหญ่ที่ช่วยกันทำขึ้นมาประกอบการร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานจากนั้นชาวบ้านทั้งหมดจะช่วยกันลากเรือไปปล่อยกลางน้ำบริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำสามสายได้แก่ ซองกะเลีย รันตี และบีคลี่ ที่เรียกกันว่าสามศพหรือสามประสบนั่นเองสำหรับประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของคนมอญบ้านวังกะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวอรัญญาเจริญหงสารองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะเล่าให้ฟังว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระเจ้าธรรมเจดีย์กษัตริย์มอญขึ้นครองราชย์ปกครองอาณาจักรมอญเมืองหงสาวดีพระองค์ทรงเห็นพระภิกษุสามเณรในเมืองมอญหงสาวดีมีความประพฤติย่อหย่อนต่อพระธรรมวินัย พระพุทธศาสนาในเมืองมอญเกิดมลทินด่างพร้อยมากมายจึงมีพระราชประสงค์จะสังคายนาพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเสียใหม่เพื่อชำระหมู่พระภิกษุสงฆ์ให้มีความบริสุทธิ์พระองค์จึงมีพระราชโองการรับสั่งให้พระภิกษุสามเณรในเมืองมอญลาสิกขาเสียทั้งหมดแล้วทรงส่งปะขาวถือศีล8คณะหนึ่งคืออดีตพระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกทรงความรู้ตั้งมั่นในศีลที่พระองค์มีคำสั่งให้ลาสิกขามาถือศีล8เป็นปักขาวนั่นเองจากนั้นจึงให้ออกเดินทางไปประเทศศรีลังกาเพื่อให้ไปถือการอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาใหม่จากคณะสงฆ์ในประเทศศรีลังกาเมื่อเรียนรู้จนเสร็จให้เดินทางกลับมาเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์บวชให้แก่คนมอญในเมืองมอญเสียใหม่คณะของปะขาวนี้เมื่อเดินทางถึงประเทศศรีลังกาจึงได้รับการอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าธรรมเจดีย์หลังจากนั้นจึงได้เดินทางกลับเมืองหงสาวดีโดยเรือสำเภาในระหว่างทางที่เดินทางกลับนั้นเรือสำเภาหนึ่งในจำนวน2ลำโดนพายุที่รุนแรงพัดจนหลงทิศไปมีเพียงเรือสำเภาลำเดียวเท่านั้นที่เดินทางมาถึงเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัย เมื่อทราบถึงพระกันของพระเจ้าธรรมเจดีย์พระองค์จึงรับสั่งให้ทำเรือจำลองขึ้นมาข้างในบรรจุด้วยของเส้นไหว้บูชาเหล่าเทวดาทุกหมู่เหล่าด้วยเครื่องเส้นไหว้นั้นให้เหล่าเทวดาทั้งหลายที่ดูแลพื้นดินก็ดีที่ดูแลพื้นน้ำก็ดีที่ดูแลพื้นอากาศก็ดีได้มาช่วยปัดเป่าให้เรือสำเภาที่หลงทิศไปนั้นได้เดินทางกลับมายังกรุงหงสาวดีโดยปลอดภัยหลังจากที่พระองค์ทรงทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วไม่กี่วันเรือที่หลงทิศนั้นเดินทางกลับมาถึงเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นชาวมอญจึงถือเอาเหตุการณ์นี้ทำพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ในช่วงกลางเดือน10ของทุกๆปีสืบต่อกันมาตราบจนถึงปัจจุบันนี้ ขณะที่คติความเชื่อในการปล่อยโคมลอยนั้นนายวิรัต หงไทยประธานกลุ่มพัฒนาวัดวังวิเวการามได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าชาวมอญจัดทำโคมลอยเพื่อพุทธบูชาและเป็นการขอพรจากเทวดาที่ปกปักรักษามนุษย์ให้ช่วยดูแลให้พ้นจากภัยพิบัติและโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนื่องจากเราไม่สามารถเดินทางขึ้นไปบอกเทวดาบนสวรรค์ได้จึงได้ทำโคมลอยขึ้นมาและปล่อยขึ้นไปบนฟ้าเพื่อให้เทวดาได้รับรู้ถึงคำขอของเราคติความเชื่อในการปล่อยโคมลอยของชาวมอญยังนิยมทำและปล่อยโคมในช่วงออกพรรษาด้วยเช่นกัน
เราถวายข้าวลงเรือใช่ไหมคะช่วงเช้าตั้งแต่ตี 3ถึง7 โมงเช้าเนี่ยค่ะเราก็จะถวายข้าวลงเรือก็จะมีข้าวสวยข้าวตอกกล้วยอ้อย แล้วก็ผลไม้แต่ก็จะมีถั่วตัดก็จะมีน้ำมีเทียนแล้วก็มีตุงอะค่ะมีอาหารทุกอย่างทั้งหมด9อย่างอะค่ะเพราะว่ากล้วยเนี่ยทำให้แบบการงานหรือว่าชีวิตที่ลื่นไหลได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอ้อยทำให้แบบเป็นยารักษาโรคได้เลยค่ะเหมือนทำให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะงานลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของชาวมอญนะคะ สืบเนื่องมาจากการที่ว่า ศาสนาของชาวมอญนะคะเสื่อมเสียแบบ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเสื่อมเสียหรือว่ามันเสียแบบอันเนี้ยค่ะมันเองเหมือนว่าหมดความศรัทธาอะไรเงี้ยค่ะเราจะต้องมาสังคายนาศาสนาใหม่ก็เลยไปรับพระไตรปิฎกมาจากประเทศศรีลังกาคือหลังจากที่เรารับพระไตรปิฎกกลับมาแล้วเนี่ยค่ะคือในช่วงที่เราเดินทางกลับมาเมืองมอญเนี่ยจากศรีลังกามาเมืองมอญเนี่ยเราเจอพายุฝนในมหาสมุทรในช่วงที่เราเจอมหาสมุทรเนี่ยเรือที่เราบรรทุกไปพระไตรปิฎกเนี่ยหายไปกับพายุฝนพอ พระสงฆ์ที่ไปรับพระไตรปิฎกน่ะอีก2 ลำนะกลับมาถึงเมืองมอญทีนี้พระเจ้า ธรรมเจดีย์เนี่ยท่านคิดว่า ชาวมอญน่ะคงจะ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแล้วคือศาสนาเสียแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันหนึ่งคือท่านนอนฝันว่าถ้าอยากได้พระไตรปิฎกกลับคืนมาเนี่ยจะต้องสร้างเรือจำลองเนี่ยให้เท่ากับเรือที่หายไปหรือว่าสูญหายไปอะไรเงี้ยค่ะท่านก็เลยให้อามาตย์เนี่ยเป่าประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างเรือแล้วก็ แล้วเขากำหนดว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยอย่างละ 1,000 ชิ้นก็คือ9อย่างก็คือ 9,000 ชิ้นแล้วก็จะมีโคมลอยที่เราลอยโคมขึ้นไปเพื่อที่สักการะพระพุทธเจ้าหรือเทวดาที่ปกปักรักษาบ้านเมืองของเราอะค่ะให้ดีขึ้นเลยค่ะพอพระเจ้าธรรมเจดีย์ทำพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเนี่ยอีก7 วันเรือพระไตรปิฎกก็กลับสู่เมืองมอญค่ะตั้งแต่นั้นมา ศาสนาพุทธของชาวมอญก็รุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ค่ะ